กราฟสติลรุ่นนะครับผมต่าน้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการอันบ็อกเก้อ แล้วก็พรีวิวนิดๆหน่อยๆนะครับของ Apple Watch Generation ที่6นะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่อง Apple Watch เลยเพราะว่าผมจะพูดไปในรีวิวทุกๆครั้งเลยว่าเฮ้ย Apple Watch เนี่ยสำหรับผมแม่งไม่ตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งแล้วมันใช้ได้แค่กับ iPhone แต่ผมเป็นคนที่เล่นหลายๆ device ผมอยู่กับ Android ประมาณสัก60-70%แล้วก็อยู่กับ iPhone iPad อีกประมาณสักซึ่งดังนั้นโดยเวลาชีวิตผมส่วนใหญ่เนี่ยผมอยู่กับฝั่ง Android ผมไม่ค่อยได้มาแตั่ง iPhone มาากกัเท่ไหหร่ทใ้ Apple Watch ไม่ตอบโจทย์ผมในเรื่องของด i ไวที่มัน Connect แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือแบตเตอรี่แม่งไม่ค่อยอึดแล้วก็สุดท้ายเลยคือด้วยราคามันกับฟีเจอร์มันเนี่ยนะครับผมไปเล่นสมาร์ทวอชเจ้าอื่นเนี่ยโอ้โหเพียบแต่พอ Apple Watch Series 6ออกความรู้สึกแรกเลยเนี่ยกูซื้อแน่เฮ้ยไม่พูดอย่างนั้นวะเพราะว่าผมไม่มี Apple Watch 5 ใช้โดยส่วนตัวนะครับคือซื้อมาเล่นแล้วก็ปล่อยไปเลยแบบเล่นมีแค่วันสวันก็ปล่อยเพราะมันไม่ได้ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ก็เลยอ่ะขอมาลองใช้ Apple Watch 6อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับลองดูว่าเราจะเปิดโอกาสให้น้องเขาได้กลับมาคลองใจเราได้บ้างหรือเปล่าก็เลยเป็นที่มาของการสั่งซื้อ Apple Watch Series 6ไปตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมแกะมาเล่นประมาณ2-3วันแล้วนะครับเดี๋ยวมาเล่าฟ e ลล i n g คร่าวๆแล้วกันว่า Apple Watch Series 6เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มอาจจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ตอนที่ผมสั่งซื้อไปเนี่ยผมซื้อ Apple Watch SE ด้วยใครที่ติดตามแฟนเพจหรือว่าใครที่ติดตามผมใน Instagram เนาะน่าจะเห็นไปแล้วนะครับว่าผมโพสต์ตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเลยว่าเฮ้ยแม่เจ้าโม้สักหน่อย <laughs> <c oughs> ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ฟีเจอร ที่มันเพิ่มขึ้นมาสเปคที่มันเพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับซีรีส์5หรือว่าเมื่อเทียบกับเจเนอเรชันอื่นๆนะครับรวมถึงเรื่องของราคาแล้วถ้าเกิดว่าควรจะซื้อเนี่ยควรจะซื้อรุ่นไหนดีความจุไหนดีสีไหนดีนะครับมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างก็ลองดูคลิปนี้ละกันเนาะ สิ่งหนึ่งที่มันจะหายไปก็คือเรื่องของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จอย่างที่เราได้ยินกันมาแล้วเนาะว่าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมันหายไปนะครับมีแค่ตัวเบ้าชาร์จที่เป็นแปะๆปะไว้ข้างหลังอย่างเดียวซึ่งถามว่ามันปกติไหมมันปกตินะอันนี้หลายๆคนชอบไปล้อกันว่าโอ้ราคาเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ไม่แถมที่ชาร์จมาเลย Apple Watch มึงขี้เหนียวจังวะน,นั่นนี่นะครับถ้ามองในเรื่องของราคาเนี่ยเออเฮ้ยมันก็จริงอย่างเขาว่าแล้วก็เจเนอเรชันที่แล้วเนี่ยเขาก็แถมมาให้แล้วนะครับแต่พอมาเจเน,นอเรช ว่าคนที่อยากจะซื้ออะไรเงี้ยก็ต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์บัวชาร์จ5โวลต์1แอมป์ของเขาต่อพันกว่าบาทอะแดปเตอร์ง่ๆนะก็เป็นดราม่ากันขึ้นมาแต่ถามว่าแบรนด์อื่นแถมไหมนะครับผมกล้าพูดเลยว่าผมใช้มาเกือบทุกยี่ห้อที่วางขายในตลาดแล้วไม่มีแบรนด์ไหนแถมครับมีแค่ Apple Watch เนี่ยแหละที่แถมเมื่อก่อนอย่างซีรีส์5ซีรีส์3อะไรเงี้ยที่ผมใช้อยู่ก็แถมแต่พอมาเจนเนียไม่แถมสำหรับผมผมเฉยๆพูดถึงดีไซน์ตัวเครื่องก่อนหรือว่าจะสเปกก่อนดีเอาสเปกก่อนก็ได้เนาะสเป แล้วก็มี2รุ่นก็คือเซลลูล่ากับ GPS ธรรมดาซึ่งเซลลูล่าในตัวเขาเนี่ยเป็น e s i m แล้วก็เป็น 4G ไม่ใช่ 5G นนะนี้บอกไว้ก่อนผมลักกลัวแล้วเกินว่า <c oughs> iPhone 12มันจะเป็น 4G แต่คงไม่ใช่นะครับมันจะเป็น 5G แหละ CPU ที่ให้มาเนี่ยเป็น S6 ซึ่งเร็วกว่า S5 หรือว่าเจเนอเรชันที่แล้วเนี่ยประมาณ20%ส่วนแรม ROM เท่ากันก็32กิกข้างในเอาไว้โหลดแอปเอาไว้ใส่เพลงเวลาไปวิ่งข้างนอกอะไรเงี้ยก็ได้ Wi-Fi ของตัวนี้เนี่ยเป็น WiFi 2.4แล้วก็ 5G h z ถถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นราคาถูก อย่างเช่น Apple Watch SE อะไรเงี้ยครับตัวนั้นจะเป็น Wi-Fi แค่2.4ตัวนี้เป็น Wi-Fi Dual Band ซึ่งดีมากเอาไว้เวลาดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลดหรืออัปเกรดไม่ใช่อัปเดตเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าเวลาคุณต้องการจะอัปเดตโปรแกรมอะไรเงี้ยก็มันก็จะได้เร็วกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เชื่อมต่อ Bluetooth 5.0ได้เป็น standalone ได้เอาง่ายๆคือคุณโหลดเพลงเข้าไปแล้วก็ใส่หูฟังออกไปวิ่งนอกบ้านอะไรเงี้ยทำได้ตัวนี้เนี่ยมีชิป U1 แล้วก็มีชิป Ultra Wide Band มาให้นะครับชิป Ultra Wide Band เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากตรงที่ว่าตััวนนี้เม สามารถเอาไปแอดัพใช้ได้ในอนาคตอย่างเช่นถ้าในอนาคต Apple ทําอุปกรณ์ IoT ขึ้นมาอย่างเช่นตัวปลดล็อกตัวประตูหรือว่าตัวสมาร์ทโฮมอื่นๆอย่างเช่นไฟในห้องหรือว่าจะเป็นรถที่มี b m เบเเป็นพาร์ทเนอร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับอย่างเนี้ยชิปอัลตร้าไวแบนด์เนี่ยครับจะใช้ทําอย่างนั้นได้อย่างเช่นไปปลดล็อกรถเวลาเราเดินใกล้ๆโดยที่เราไม่ต้องไปซิงค์รถกับอะไรเลยครับเราแค่ล็อกอินคุญแจมันเข้ากับตัวนาฬิกาเราซึ่งใน iPhone เนี่ยมันทำได้อยู่ นะครับในโฟนนะเท่าที่ผมทราบนะครับ BMW ถ้าออกมาหลังมาหลังเดือนกรกฎาหรือเดือนไหนนี่แหละครับมันจะทำได้กับ Apple Watch รับถ้าเป็นซีรีส์6นะในอนาคตผมคิดว่าทำได้แน่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทย์เรตไปในตัวละกันเนาะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันยังใช้งานอย่างนั้นไม่ได้บอกเผื่อไว้ก่อนชิปตัวนี้ผมว่าน่าสนใจมากลองดูว่ามันจะทำอะไรได้อีกบ้างหน้าจอครับเป็นแบบเดิมนะครับ OLED Retina Display นะเพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมเนี่ยหรือว่าซีรีส์5เนี่ยคือตัวนี้เนี่ย เวลาคุณเอาไปใช้กลางแดดมันจะสว่างกว่าเดิม2.5เท่ารวมถึงคุณสามารถใช้งานให้มันเป็นแบบจอแบบเอาเวอครับหรือว่าติดตลอดเวลาได้โดยที่ผมลองใช้งานมาแล้วนะครับได้ประมาณ2วันคือแบบตกใจมากอาจจะด้วยหนึ่งละตัว CPU ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นอันที่2คือเรื่องของจอหรือซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทํามาดีขึ้นกว่าเดิมคุณเห็นไหมว่าถ้าเกิดเรารวางไว้เฉยๆครับจอพื้นหลังมันจะซีดลงแล้วก็ไอเข็มมันจะชัดขึ้นแต่พอผมพลิกขึ้นมาปุ๊บจอมจะสว่างวูบขึ้นมาทันทีนะครับแล้วถ้านตออื่ เป็น GMT นะครับหน้าตาใหม่แล้วลองดูตัวเมริเดียนะครับลองดูนะถ้าเกิดผมปิดไว้ปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นขาวดำครับมันจะช่วยแบบประหยัดแบตเวลาเวลาผมหันมาปุ๊บ เฮ้ยแม่งเท่มากนะครับคือ Always on Display เนี่ยเราเจอกันมาในใน,นาฬิกาหลายๆแบรนด์ามากๆแต่เท่าที่ผมใช้งานมาเกือบทุกแบรนด์นะครับไอตัว Always on Display หรือว่าสว่างตลอดเวลาแล้วแบตอยู่ได้ข้ามวันเป็น2วันเหมือน Apple Watch เงี้ยผมให้ตัวเดียวเลยคือตัวนี้เท่าที่ผมใช้งานมานะแบบคือมันจะมีหลายๆแบรนด์แหละที่มันจะโชว์แค่ไอเข็มเฉยๆหรือว่าแค่นับปัดงูนะครับหรือว่าเป็นแบบแค่บอกเลขอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็น Always on Display บบกันแต่ว่ามันไม่ได้มี UI ที่มันสวยเท่ากับตัวนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากนะถาม ผมนะถ้าถามผมถ้าคุณจะเป็นคนที่แบบเสพติดนาฬิกาอนาล็อกเหมือนผมมาตลอดแล้วแบบชอบมองเลขมันนะชอบลองมองมันหมุนๆอย่างเงี้ยตัวนี้แม่งตอบโจทย์มากแล้วเวลาเราอยากดูสีครับเราพลิกมาปุ๊บมันก็จะแบบขึ้นมาให้ซึ่งมันจะรองรับหน้าตาใหม่มนเนี่ยทุกอันเลยนะเดี๋ยวลองดูนี้ครับตัวนี้เป็นสีทั้งอันเลยนะเวลาผมหันออกข้างปุ๊บเห็นไหมคุณจะเห็นว่าแสงมันจะวูบดับไปแต่ว่าไอเข็มมันก็ยังโชว์อยู่แต่ภาพสีจริงๆอ่ะมันก็ยังมีอยู่นะครับแค่มันจางลงแค่นั้นเองครับคือมันไม่เชิงว่าจนมะัูกปุ๊ฟ เข้มขึ้นมาอย่างเงี้ยผมชอบก็เดี๋ยวค่อยดูในรีวิวเต็มแล้วกันเนาะว่ามันทําอะไรได้อีกบ้างจริงแล้วมันคัสตอมได้เยอะมากๆเลยนี่เท่าที่ผมไปใช้งานมาสั่งงานนะครับด้วย คราวดิจิทัลเหมือนเดิมนะครับก็คือไอตัวหมุนๆอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับอ่ะกูไปโดนอะไรแล้วเนี่ยกดออกก่อนเนี่ยมันยัง,ย,งยังเหมือนเดิมอะ่ะมันไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปดูเนี่ยเขาบอกวูวตัวนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปเป็นทัชไอดีนะมันจะเป็นนู่นนั่นนี่นะครับก็ก็ยังเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างใดนะครับก็ยังใช้ไอตัวหมุนๆเลื่อนๆตรงนี้อยู่ซึ่งถามว่าดีไหมโดยส่วนตัวนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับคือมันดีอยู่แล้วนะครับแบรนด์อื่นๆเนั้้ลกตวววไ็แ นี้ปุ่มข้างๆอีกปุ่มหนึ่งที่เป็นปุ่มคล้ายๆปุ่มปุ่มมันดีทัสอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่เปนว่าใช้งานได้ปกติการออกคําสั่งเหมือนเดิมไมเป็นเจเนอเรชันที่2แล้วมอเตอร์สั่นก็เป็นเจเนอเรชันที่2แล้วซึ่งไมของ Apple Watch เนี่ยผมจะชอบกวยมากๆเวลาเราพูดคุยกับ Apple Watch เนี่ยมันจะเสียงชัดกว่าสมาร์ทวอชราคาถูกๆค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือเรื่องหนึ่งที่เขาทํามาได้ดีนะต้องยอมรับนะครับสุดท้ายคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้ งานเป็นยังไงบ้างเหรอเท่าที่ผมไปใช้งานมานะครับก็ผมว่านะอึดกว่าซีรีส์5อยู่ประมาณหนึ่งอยู่ประมาณสัก10-15%เท่าที่ผมใช้งานมาแต่ถ้าเกิดว่านับฟีเจอร์เรื่องของการเปิด A l l ว a y on Display เลยอึดกว่าเยอะสว่างกว่าด้วยแล้วก็เท่าที่ผมไปใช้งานมา2วันเนี่ยสบายสบายแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเรื่องของฟีเจอร์ออกกาลังกายแบบจริงจังนะครับยังไม่ได้เปิดเรื่องของการแบบจ้งเตือนแบบเยอะมากๆผมเปิดแค่เฟซเม Messenger Line แล้วก็ Instagram นะครับยังไม่ได้เปิดอีเมลถ้าเปิด email, อีเมลลเเเนนนีี่่่่ยยยอออัััั้้ปรรราาาบะมกทงงววหื ขอผ,ผมไม่อยู่เพราะว่าเมลผมเข้าเยอะมากวันวันหนึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูกันในรีวิวเต็มนะครับติดตามไว้เลยด้านล่าง <c oughs> ขายของไปทีนึงแล้วก็ ตัวนี้มีฟีเจอร์เรื่องของชาร์จเร็วเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ชาร์จเร็วกว่าตัวเดิมเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จประมาณ1.5ชั่วโมงเต็มนะครับผมไม่ได้จับเวลานะแต่ว่า Apple Watch เป็นแบรนด์ที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องชาร์จเกือบทุกวันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์3หรือซีรีส์1งอะไรเงี้ยประมาณวันหนึ่งก็ต้องชาร์จแล้วแต่ว่าตั้งแต่ซีรีส์5ขึ้นมาเนี่ยผมว่า2วันเนี่ยพอได้ไม่รู้ด้วยเวอร์ชันใหม่อย่างซอฟต์แวร์ที่เขาอ เปคโดยคร่าวๆของเขานะครับเรื่องของไส้ในเรื่องของนันนี่เนาะเดี๋ยวให้มาดูตัวสายแบบใหม่ก่อนละกันนะครับก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องของฟีเจอร์กันเนาะนี่คือสายแบบใหม่นะครับมันจะเขียนตรงนี้ว่า red product อยู่เห็นไหมแล้วก็มีตัวแท็บแบบนี้มาที่ออฟฟิศผมเนี่ยพนักงานผมที่เขาจะซื้อเนี่ยเขาถามว่าพี่มันแน่นหนาไหมมันใส่แล้วคันไหมอะไรเงี้ยครับสายแบบนี้นี่ยจริงมีมาน่าจะตั้งแต่ซีรีส์5นะแต่ว่าของซีรีส์5มันจะไม่มันจะคล้ายๆแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้เหมือนจะเหมือนจะเป็นแบบใหม่นะผมเองก็ไม่ไดดู้ส ของซีดีห้าะคือจําไม่ได้แล้วนานแล้วใช้แป๊บเดียวเองสายแบบนี้เนี่ยนะครับตอนแรกนะผมคิดนะสายมันเป็นไนล่อนมันน่าจะคันในความรู้สึกนะคือผมอคติไปก่อนคันแน่แต่กูลองซื้อมาก่อนจะได้ด่าอย่างเต็มใจแต่สรุปว่าใส่แล้วไม่คันครับไม่แปลกมากคือ Apple คือ Apple จริงแม่งใส่ใจทุกการออกแบบแล้วก็สายเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากมีตั้งแต่สายหนังมีตั้งแต่สายที่เป็นสปอร์ตสายแบบไนกี้หรือว่าสายที่เป็นแบบโซโล่ลูปก็มีนะครับก็คือสายที่มันฟิกไว้เลยคล้ายๆล้ายริชแบนนะครับก มือหน่อยแต่ว่าไม่ต้องมาคอยถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบกลางแล้วก็ใส่เลยจะยืดยืดได้อันนี้เนี่ยใส่แล้วก็โอเคครับล็อกแน่นหนาดีมันจะมีตีนตุกแกอยู่หนึ่งสหดังนั้นแน่นหนาแน่นอนแล้วก็หลายๆคนที่กังวลว่าใส่แล้วมันจะคันเพราะว่าเป็นสายแบบไนล่อนผมบอกจากความรู้สึกผมเลยแล้วกันเนาะว่าไม่คันถ้าเกิดว่าใส่แล้วคันหรือว่าใส่แล้วโดนเหงื่อออกอะไรเงี้ยแล้วคันผมจะบอกแต่เนี้ยผมลองใส่แล้วไปตีปิงปองกับพวกพ,วกพนักงานในออฟฟิศไม่คัน ต้องยอมรับครับว่าวัสดุที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยดีจริงอ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องของฟีเจอร์หน่อยก็ได้นะครับฟีเจอร์ที่เขาให้มาแล้วมันมันเด่นกว่าชาวบ้านเขาหรือว่าเด่นกว่ารุ่นอื่นเลยเนี่ยหนึ่งคือเรื่องของการวัดออกซิเจนตัวนี้เขาชูแบบ ว่าวัดออกซิเจนได้นะแต่ผมอยากจะบอกว่าฟีเจอร์เรื่องของการวัดออกซิเจนเนี่ยนะครับ Apple Watch ไม่ใช่เป็นเจ้าแรกเท่าที่ผมจําได้นะครับเท่าที่ผมจําได้นะซัมซุงมีหัวโวยมีเชียวมีแล้วประเด็นคือรุ่นราคาถูกสุดที่วัดออกซิเจนได้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นมีแบรนด์นะครับราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำดังนั้นถ้าคุณต้องการฟีเจอร์เรื่องของการวัดออกซิเจนในเลือดผมว่านะไม่จําเป็นแล้ว ในทางการแพทย์เท่าที่ผมไปอ่านอ่านมาเนี่ยนะครับยังไม่มีการแพทย์ไหนเข้ามาเซอร์ติฟายเลยว่าโอ้ยการวัดของ Apple Watch มันดีเลิศประเสริฐสีคือมันมีฝรั่งที่เขาเอาเครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยนะครับที่มันเป็นแบบหนีบนิ้วมือเนี่ยไปเทียบกับ Apple Watch ที่มาวัดตรงนี้นะครับซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยเท่าที่ผมไปดูฝรั่งที่มันบอกมานะไม่รู้ผมแปลถูกแปลผิดเขาบอกว่าที่ดีสุดเนี่ยก็คือวัดที่นิ้วแต่ Apple w a ว c h เนี่ยมาวัดตรงนี้มันก็อาจจะมีค่าที่มันดิดนบกไได้เนอะ คนที่ออกกําลังกายแล้วอยากที่เจนในเลือดมากกว่าที่เอาไปตรวจโรคก็เอาเป็นว่าเรื่องของการวัดออกซิเจนผมว่าเหมาะสําหรับการออกกําลังกายแล้วก็ต้องการเช็คว่าเฮ้ยเราหายใจพอหรือเปล่าหรือว่าเราเกิดอาการอะไรหรือเปล่าในตัวเราที่เป็นเกี่ยวกับการใช้ออกซิเจนในเลือดอะไรเงี้ย ก,ก็ต้องดูกันไว้อีกอันนึงก็คือเรื่องของการวัดความสูงแบบ always on display เหมือนกันก็คือว่าเวลาคุณไปขึ้นบนเทือกเขาลำนองพรยอะไรเงี้ยครับคุณก็สามารถเปิดฟีเจอร์วัดความสูงได้แบบตลอดเวลาซึ่งในงานเปิดตัวเนี่ยผมดูลฟ์อยู่ด้วยนะครับเขาบอกว่าเหมาะสําหรับนักปีนเขาเหมาะสำหรับคนที่เป็นแอดเวนเจอร์ถามว่าจริงไหมเหรอถ้าเป็นคนที่เดินขึ้นเขาวันหนึ่งแล้วลงกลับในอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยเอ้ยพอได้นะครับแบตเตอรี่มันคงจะเพียงพอแต่ถ้าเกิดว่าไปขึ้นเขาถ้าคนที่เดินป่าจริง จริงเนี่ยคุณจะรู้ว่านาฬิกาเวลาไปเดินป่าครับมันสําคัญมากตรงที่เข็มทิด1ละ2บอกเวลาเพื่อจะได้รู้ว่าคนจะตั้งแคมป์ตอนไหนแล้วก็3แบตบมึงต้องอึดมากๆเพราะเวลาเข้าป่าทีนึงเนี่ยไม่มีใครเข้าป่าไปเช้าเย็นกลับครับมันเข้าไปเป็น10กิโลพี่มึงจะไปเหมาะสำหรับนักเดินป่าได้ไงนีมันบอกสำหรับนักปีนเขาแบบโอเคมีเพลวแบงค์ไปด้วยอะไรงเงี้ยเออก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าเกิดว่าแบบจริงๆจัง,จงๆอย่าง,อย,างอย่างผม่าผมกับเพื่อนผมชอบเดินป่ามากๆไอัน,นี้ไม่เหมาะแน่ๆเพราะเวลาเราเข้าป่าทีเน่ยยปานนเ็ออง้ซึ่งแบ เรื่ระมาณ2วันเต็มที่นะครับก็ต้องบอกไว้ว่าเอ้ยมันมีแบบนี้นะเว้ย แต่จะเอาไปใช้งานแบบโูระดับโปรเฟชชั่นอลอะไรเงี้ยคุณต้องมี power bank เอาไว้ชาร์จมันเป็นพิเศษนะครับหรือว่ามีตัวโซล่าเซลไว้ชาร์จอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดแตนารูดเดียวๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ไหวฟีเจอร์อื่นอย่างเช่นเรื่องของการกันน้ําเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ยังมีอยู่เอาไปใช้ว่ายน้ำได้สบายๆมี Family Setup ก็คือว่าเอาไว้ใช้เรื่องของ walkie talkie หรือว่าเอาไว้ดูแจ้งเตือนการหกล้มของคนในครอบครัวหรือว,ว่าเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วลูกเกิดหายขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็สามารถเช็คได้้ในนนเรรื่่ออองงงงข Family Setup มมัวถึีีตท ่ายเดือนหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับมีเรื่องฟีเจอร์ยิบย่อยเข้ามาอีกเยอะซึ่งอย่างที่บอกหลายรอบแล้วเกินย้ําอีกทีว่าผมไม่ได้สันทัดมากนะครับเกี่ยวกับ Apple Watch เนี่ยอาจจะเป็น Apple Watch ที่ผมจะพยายามลองใช้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ผมจะใช้ให้ได้แล้วกันแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันตอนรีวิวเต็มว่ามันจะคุ้มคา่าคุ้มราคาสักเพียงไหนนะครับสุดท้ายเรื่องของราคาครับสี่สิบมิลลิเมตรหรือว่าตัวเล็กเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยบาทแพงไหมหรอถอ เลยก็ได้ถ้าเป็นรุ่นที่ผมซื้อมาคือ44มิลลิเมตรไซส,ส์ใหญ่สุดนะครับอันนี้เหมาะสําหรับผู้ชายเนาะ14,400บาทเพิ่มขึ้นมา1000บาทครับคุณได้จาก40มิลลิเมตรเป็น44มิลลิเมตรไซส,ส์เนี่ยจริงๆต่างกันไม่ได้เยอะมากแต่ว่า44มิลลิเมตรเนี่ยขอบจอมันจะบางกว่าอยู่ที่ความชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ไปข้างนอกบ่อยไม่อยากพกมือถือนะครับอยากให้เป็นรุ่นเซลลูลา่านะครับอยากได้ความแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อเพิ่มวัน,นึงหรือว่างา,นนา,นา,งางนใในนนนอออาคตตมัจะเป็้้งชย่าาเเ้รรรุ่รรนนรร่่นนนนนิมตใขด 40มิลลิเมตรอยู่ที่ประมาณ16,900บาทติมกลมก็1 0 0 7นะครับส่วนไซส์ที่ผมใช้อยู่คือไซส์ตัวท็อปสุด44มิลลิเมตรถ้าเป็นรุ่นเซลลูล่านะครับ17,900บาทก็ติมกลมก็1 8ก็ประมาณนี้ละกันโดยโดยส่วนตัวผมผมแฮปปี้นะไม่รู้สิผมว่าสีมันสวยดีสีแดงนะครับใครจะซื้อสีไหนก็แล้วแต่พี่ละกันผมจะแนะนําสีแดงกับสีน้ําเงินมันไม่ตกเทรนด์ง่ายก็ใครมีคําถามหรือว่าอยากให้เรา VS กับนาฬิกาแบรนด์ไหนนะครับผมเองมี Huawei Watch GT อยู่ ครับทั้งรุ่น1รุ่น2ผมมี Galaxy Watch อยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ x i ยวมีนะครับ Amazfit อะไรเงี้ยผมเองก็มีเหมือนกันสรุปกูมีเก<ค>ือบทุกแผ่นนี่ว่ะ <S 1> <S 1> แล้วก็มี SE ด้วยนะครับใครที่อยากจะให้เปรียบเทียบกับรุ่นไหนหรือว่าลองใช้งานเปรียบเทียบดูกันหน่อยที่พี่มันจะคุ้มเงินไหมถ้าเกิดผมจะอัปเกรดจาก SE ไปเป็น6อะไรเงี้ยเอ้ยมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาละกันเนาะเพราะว่าผมเวลาผมไปใช้งานนะครับผมจะเอาจากความรู้สึกผมเอาจากฟิลลิ่งของยูเซอร์เรื่องสเปคเรื่องท สอบอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาละกันนะครับหรือว่าอยากจะแนะนําให้ลองไปทําอย่างงุ้นอย่างยี้พี่ว่ายน้นําดีมันเป็นยังไงบ้างมันกันน้ําแค่ไหนพาไปเที่ยวทะเลหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยคอมเมนต์มาขอมาได้นะครับเดี๋ยวจัดให้วันนี้ผมตั้มกับ Apple Watch Series 6นะครับขอลาไปก่อนละกันเจอกนใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับจุ๊บ <laughs>